พวกเราก็เห็นแล้วนะว่าวงการพระเราศาสนาของเราเนี่ยวุ่นวายขนาดไหน ทุกวันนี้ย่ำแย่นะดูดูย่ำแย่ แต่ในสายตาหลวงพ่อไม่ได้ย่ำแย่ ศาสนาไม่ได้ดีขึ้น เพราะว่าคนนับถือเยอะหรือว่าเลวลงเพราะว่าคนไม่นับถือนะ ธรรมะก็เป็นธรรมะอยู่นั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจธรรมะนะใจเราจะไม่กระเพื่อมหวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้เลย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของธรรมะนะมันเป็นเรื่องของโลก คนที่มาบวช ก็คือคฤหัสถ์นะคือคนอย่างพวกเราเนี่ย แค่ทำพิธีแล้วก็มาเปลี่ยน เสื้อผ้านะ ใจมันก็ยังเป็นฆราวาสอยู่ นะ เพราะงั้นโอกาสแพ้โอกาสพลาดอะไรเนี่ยก็สูงธรรมดา ยิ่งบวชมาแต่เล็กแต่น้อยนะไม่เข้าใจโลกหรอก พระจำนวนมากนะที่ท่านบวชนานๆเนี่ยท่านไม่เข้าใจโลกนะไม่ใช่ท่านโง่นะ แต่ท่านไม่มีประสบการณ์ อย่างพระเนี่ยถ้าบวชมาแต่เล็กๆนะ ท่านไม่รู้หรอกว่าการทำมาหากินยากลำบากแค่ไหน ถ้าเจอหน้าเราท่านก็ชวนทำบุญนะทำบุญแล้วจะดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ เราฆราวาสนะหากินลำบากนะ เจอหน้าพระก็เรียอะไรเจอพระก็เรียอะไรพระไม่ได้รู้สึกว่าเบียดเบียนพวกเรานะ หวังดีอยากให้พวกเราได้บุญอะไรเงี้ย แต่พวกเรามักจะได้บาปถูกเรียอะไรเยอะๆโทสะขึ้น หรือเศร้าหมองอะไรเงี้ย เนี่ยท่าน innocent นะท่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าชีวิตฆราวาสมันลำบากแค่ไหนอยากก็ ขอโน่นขอนี่ หวังว่าเราจะได้บุญนะ หรือเรื่องผู้หญิงนะ พระก็เป็นผู้ชาย เป็นคนธรรมดา ถึงจะเรียนปริญญาเก้าเรียน เก่งขนาดไหน แต่ก็เรียนแต่เรื่องบาลีเรียนภาษา ไม่ได้เรียนรู้โลกนะ ไม่ได้รู้โลกเลย เป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ พอมีสมณศักดิ์สูงๆมีแต่คนกราบไหว้เอาใจ ยกยอปอปั้นพระเดชพระคุณอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้ก็เลยตัวพองไปเลยนะ ไม่รู้จักโลกหรอก ไม่รู้โลก งั้นโดนหลอกง่าย อีกอย่างหนึ่งพระ ที่ท่านภาวนาไม่ไม่เก่งนะ ยังเก็บกดทางเพศนะ พระเก็บกดทางเพศถ้าไม่ใช่พระอนาคาเนี่ยยังเก็บกดทางเพศอยู่ ข่มเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าถูกยั่วถูกสะกิดอะไรเนี่ย เขื่อนกันก็พังง่ายนะกำแพงก็ทลายง่าย เพราะมันเก็บกด แล้วก็ไร้เดียงสา เจอแต่คนยกยอปอปั้นคิดว่าเขาดีคิดว่าเขาใจบุญอะไรเงี้ยเชื่อง่าย เพราะว่าอ่อนต่อโลก คนเหล่านี้พอพลาดเราอย่าไปด่านะ อย่าไปด่าอย่าไปซ้ำเติม เขาพลาดเนี่ยเขาก็ทุกข์มากอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้เขาก็ได้รับความทุกข์มากมายอย่าไปซ้ำเติมคนที่หกล้มคนพลาด เห็นเราบางทีก็อนาจใจนะอนาจใจ บางคนก็ ด่าใหญ่เลย เป็นบอกเป็นนักเผยแพร่ธรรมะนะได้โอกาสแล้วด่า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  เผยแพร่ด้วยการด่าเนี่ย นั่นมัน มุสาวาทนะ พูดไม่ดี พูดส่อเสียด ส่อเสียดยังไง อย่าง พระวันนี้ไม่ดีสึกไปแล้ว เราก็ด่าด่าด่า คนอื่นได้ยินนะโทสะเขาก็ขึ้นเขาก็ผสมลงด่า อันนี้เรียกว่าส่อเสียดนะ กระตุ้นกิเลสของคนที่ยังไม่ได้เกิดกิเลสให้มันมีกิเลสขึ้นมา กระตุ้นให้กิเลสที่มีอยู่แล้วรุนแรงขึ้น นี่ไม่ใช่การรักษาศาสนานะ แต่เป็นการหานรกใส่ตัวเองชัดๆเลยนะ งั้นพวกเราอย่าเที่ยวด่านะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนบอกให้เราไปด่าคนชั่วนะ ท่านให้เราสำรวมวาจา พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดความจริง นะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยไม่ใช่พูด ในสิ่งที่ทำให้กิเลสของคนอื่นฟูขึ้นไป อันนั้นคือการทำบาปไม่ใช่การรักษาศาสนา